โอ้ยก่อน โอ้ย โอ้ยเงียน เงียนเลยก่อนเงียนบัญชีกรรมโอ้ยก่อน โอ้ย อย่างนั้นแหละก่อน
คำเตือนคลิปนี้มีคำหยาบคายมากถึงมากที่สุดนะครับหากเพื่อนๆคนไหนฟังแล้วรู้สึกไม่สบายใจก็สามารถกดผ่านคลิปนี้ได้เลยนะครับอันนี้ถือว่าเตือนแล้วนะเพราะว่าหยาบมากๆเลยนะครับสวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ใน ABA นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในตัวละครที่เปิดคลิปเลยนะครับผมก็คือเจ้ากรเป็นหนึ่งในตัว damage ที่โหดมากๆซึ่งผมอัดคลิปมา3รอบแล้วรอบแรกไม่ช็อตรอบที่2ลืมอัดคลิปเยี่ยมกูพูดคนเดียวเป็นชั่วโมงนะครับฉะนั้นคลิปนี้เราจะมาจัดเต็มนะครับวิธีการเล่นกรนะครับทุกคนหาคนที่หมั่นไส้ที่คุณอยากฆ่าแล้วคุณก็ ulti แค่แม่งคนเดียวนะครับผม โอเคเราเข้ามาแล้วเดี๋ยวเราหาคนที่ชอบมาตีเราหรือว่า คนที่มันเก่งๆแล้วเราค่อย ulti แค่มันก็ได้นะครับ กดผิดมันต้องท่า3โอ้ยไอ้นี่มัน combo ไอ้บัค combo ทุกคน โอเคผมได้ target lock on และก็คือเจ้า เสาไฟทุกคน <laughs> ไม่ใช่เสาหลักไฟแต่เป็นเสาหลักไฟโอ้ทีมเราแม่งขาดลอยนะครับ ทีมเราขาดจัดว่ะทุกคน เกินเพื่อน ulti ไม่โดนสักตัว ฟึบ โอ้โห ทำไมทีมเรามันขาดอย่างเงี้ย โอ้โหถ้าผมเข้ามาเร็วกว่านี้นะครับ ผมได้ ulti ใครสักคนมาแล้ว ทุกคนอันนี้ถือว่าเป็นน้ำจิ้มเซิร์ฟๆไปก่อนแล้วกันนะครับ เอาเตะ เฮ้ยจะได้แล้วจะได้แล้ว ไม่นะ เทียนี่ เทียนี่เอ้ย ulti ขอ เทียเสาหลักไฟไอ้น้องไม่รู้ว่าไฟไหม้ <laughs> ไม่รู้ว่าไฟไหม้เกมนี้เราเพิ่งเข้ามาครับทุกคนกลางเกมเราก็ได้ ulti ไปแล้ว ulti เก็บไวมากนะครับเจอกันอีกหนึ่งเกมครับมันอยู่ทีมเดียวกับเราทุกคนเราต้องหาเป้าหมายใหม่ว่ะ โอ้ เชื่ออีก3เกมนี้ผมต้องฆ่าใครสักคนรัวๆนะครับไอ้นี่ก็ได้ ถ้าตาหน้ามึงไม่อยู่ทีมกูนะ ไอ้บ้า combo ไอ้บ้า combo ฟับฟับฟับ โอ้ยทำไมมันหลบได้รัวๆเลยวะทุกคน มันขนาดนั้นเลยมันหัวเราะใช่อะไรสัตว์ โดนกูดึง โดนกูดึง โอเค ได้อยู่ทุกคนโอ้ยเดี๋ยวนะทำไมมัน skill รัวๆได้ไอ้สัตว์ ได้มัน skill รัวๆเลยอ่ะทุกคนมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเหรอ โกโจอ่ะมันหลบรัวๆเลยนะครับ ไอ้หัวเราะเหี้ยอะไรสัตว์ ที่อ่ะ โอ้ยโอ้ยอิลูมิ เก็บสอง ไอสัตว์เก็บสอง นี่เฮีย แต่เราอันติช้ามากเลยนะทุกคน โอ้โห ติดครับ อุ้ยทีมเรา ไอสัตว์ทีมเขาเล่นกัน4คนทีมเราเล่นกันอยู่2คนไอ้นี่ก็เพิ่งเข้ามานะครับหรือว่ามันเข้ามานานแล้วแต่มันไม่ได้ skill วะ ใช่อ่ะช่วยกูหน่อยดีทีม พวกมึงเล่นดีๆหน่อยนะครับ เอาหน่อย เทียนี่ เกาะแตก นี่แน่ นี่แน่ไอ้สัตว์เอามันเพื่อน สวย นี่ skill เสริม skill เสริมตาย หนึ่งที ต่อยไม่โดนสักที <laughs> ulti เลยโอ้ยโกโจ โกโจ โกโจอยู่ไหนวะ โอ้ยโกโจ โอ้ยโกโจ โกโจคุง <laughs> เจอโกไอสัตว์เดี๋ยวรอเรามี ulti อีกก่อนนะทุกคนเดี๋ยวเราโอ้ยโกโจอีกรอบนะครับ นี่ลูฟี่โอ้ยอิลูมิทุกคนมันเคลื่อนที่ด้วยความเร็วแสง ชึบ โอ้อีก2เกมที่ผมอัดก่อนหน้าโคตรสนุกเลยนะผม ulti รัวๆได้ตาละ3รอบอะทุกคนแต่เสียดายนะครับลืมอัดคลิป <laughs> ไอ้ยังกูอาพับขนาด ที่กูต้อง มานั่งอัดใหม่ 3-4 รอบนะครับ ตายกูเนี่ย เราฆ่าไป7แล้วนะครับทุกคนดู score kill แล้วดิ แล้วดูทีมเรา น่าจะสู้ไม่ได้ ทีมเราแม่งฆ่าไม่ค่อยได้เลยนี่ครับ โอ้ยอิลูมิ โอ้ย โอ้โหเจอกูคูแบ็ก ปั๊บปั๊บอิลูมิ1 kill โอ้ยโกโจ เทีย หลบได้หลบเล็ก เทียโกโหโอ้ยไม่โดนได้ไงอะ ถามจริงทุกคนเมื่อกี้ไม่โดนเมื่อกี้จ่อหน้า โอ้เยี่ยมเลยครับ เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเรา skill ไม่โดนใครสักคน เชี่ยทีมโกไม่ไหว ตายอีกแล้วไอสัตว์ทีมเรา เอ้ยทีมกูมาเล่นหมาไม่แดกเลยวะไอสัตว์แม่ง AFK กันทุกคนเลยเฮีย ทีมเขาไม่มีใคร AFK เลยสักคน โอ้โหโดนอีกครับ โอ้โหเฮ้ย มัน combo เหี้ยอะไรรัวๆเนี่ย ทุกคน มันขนาดนั้นเชียวนี่ครับ โอ้โหเราจัดไป8 kill แล้ว ดูดิ ทีมเราสกอร์มันยังอยู่เท่าเดิมเลย เชื่อผมไม่ชอบเลยวะ เชี่ยนี่สัตว์ โดนกูไป คุยเลย คุยเลยสัตว์ ทีมกูแม่งหมาไม่แตก ulti เลย เชี่ยเลยสัตว์ ตาหน้าเจอกูไอ้สัตว์ ulti ไปแล้ว2 คนทุกคน <laughs> ulti มึงเจอกูเกมแน่ โอ้โห11 kill ครับทุกคน damage อยู่ที่700นะครับ point อยู่ที่ 1,000 นะครับก็สู้เขาไม่ได้เลยทีมเรานะครับเจอกันเกมที่3ครับเอ้ยเกมที่2ดิเพราะว่าเกมก่อนหน้านี้เราไม่นับนะเพราะว่าเราเข้ามากลางเกมนะครับ ทีม3ครับทุกคนโอ้โหทีมเขียวไม่มี4คนเลย ทีมเรามันจะมีใคร AFK วะ โอ้ยทำไมพวกมึงต้องมาตีกู ก่อนด้วยเนี่ยไอ้สัตว์ กูทำอะไรเนี่ย เลิกตีกู เที่ย combo ไม่ติดไอ้สัตว์แม่งตีกูก่อนทุกเกมเอ้ย เลิกมายิ่งกับกู ทุกคน เป็นส้นตีนอะไร <laughs> มันเป็นอะไรกับเรานักหนาครับ ผมอยากรู้ว่า โอ้ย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  คำไม่ห้าผมไม่โดนทุกคน เฮ้ยโปะโปะโอ้ยยา โอเคครับหลบได้ ปั๊ม กันกดกัน เที่ยนี่ <laughs> หมด passion ดึงโปะโปะโปะโอ้ยา โอ้ยยา ulti ทีเดียว ทุกคน โอ้ยอีโอ้ยโอ้ยโอ้ย นั่นมันฮิโซกะ โอ้ย โอ้เมื่อกี้ถ้าเราต่อยได้เราได้ฆ่าไปแล้วนี่ครับผม มันยังอยู่ป่ะไอ cosmic ยังอยู่ทุกคน ชึบ ulti เลยกูมันไส้ อยู่ไหน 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 ปั๊บ โก โจ โอ้ยโดนกู โกโจคุง <laughs> ฮิโซกะช่างแม่ง โกโจเท่านั้นทุกคน only โกโจนี่ครับที่เรา จะฆ่ามัน <laughs> เป็นควยเลยเนี่ย โทษทีนะสำหรับคำหยาบนะครับ ก็อารมณ์ในเกมนะครับขำๆ skill ไม่โดนครับโอเค ulti เราเก็บได้เยอะมาก เฮ้ยโซกะ ดึงโดน โดดิดงเอ้าเฮ้ยฮิโซกะได้ ulti แล้วหลบหลีก หลบหลีกฮิโซกะเดี๋ยวแม่งฆ่ากู ทุกคนต่าง ulti โห skill ฟรีหมดเลยวะทุกคน เที่ยบันจี้กรรม skill ไม่โดนใครเลยนี่ครับ โป๊ะโป๊ะโป๊ะโอ้ยยาโอ้โหแม่งทุกคนแปลงร่าง What the fuck บุ้ม ฟับฟึบฟับหลบหลีก โอ้ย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  โอ้ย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  ทุกคน โอ้โหตายครับ <laughs> แล้วเราเหลือน้อยมากเลยนะครับ โอเคตอนนี้แต้มทีมเราตามเป็นที่สุดท้ายเลยอะ่ะ โหยนั่นมันตายไปสี่เล่นไงวะ เพื่อน เที่ย เที่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยผมขอฆ่าไอ้ตัวนี้ โอ้ยมัน combo ไงวะน่ะ ตายไอ้สัตว์ เฮ้ ตายไปดิตายไปดิ ไอ้ ulti เลย เชโกโจอยู่ไหนวะโอ้ยโกโจ เอาเฮียนี่ โอ้ยโกโจ โกโจหายทุกคนโกโจหายผมจะได้ ulti 3รอบนะถ้าโกโจหายอย่างงี้ โอ้ยกด โอ้ยกดโจ โอ้ยโกโจ โดนกวนตีไป3รอบได้สา <laughs> โอ้ยโกโจ เจอกู อีกเกมหนึ่ง เจอกู ulti อีกทีหนึ่งไอ้น้อง โอ้ยทุกคน โน่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่า combo ไอ้บ้า combo ไอ้พวกบ้า combo เอ้ย นี่ครับ พวกเชนี่บ้า combo ทุกคน ฮิโซกะ โอ้ยโอ้โดนบันจี้กรรม เราฆ่าไปโหกว่าทุกคนโอ้ยตอนนี้แต้มเราโหยังตามอยู่ดีอ่ะทีมเรามันไม่ทำแต้มเลยนะครับดูดิ400แต้มแล้วก็มีคนออกอยู่คนหนึ่งทุกคน เราไม่ได้อันติชัวร์เลยวะ เที่ยนี่ หลบหลีกอ่ะ ไม่น่าได้อันตินะครับโอ้ยทุกคนกดโจมันแค้น <laughs> ไอ้โกโจมันแค้นเรามากเลยนี่ครับ <laughs> โดนกวนตีไปกินเหล้าแล้วก็มันเลยไอ้น้อง เจอพลังความแค้นพี่เข้าไปขับเคลื่อนด้วยความแค้น ปั๊บขออันตีอีกได้ไหม โอ้อันตีโอ้โหทุกคนกดหนึ่งไม่ทันนะครับ เจอกันเกมที่3ครับทุกคนโอ้เสียดายมากอ่ะไม่งั้นผมอันติไอโกโจได้อีกรอบนะครับ ทีมเราแม่งไม่เอาเรื่องเลยนี่ครับมาทุกคน ไอตัวไหนมันน่ารำคาญบ้างวะไอสัตว์ ไอตัวเหี้ยไหนน่ารำคาญกูจะเอาแม่งให้หมดเลย นี่แน่ เล่น อย่ามาเก่งแถวนี้เดี๋ยวกูอันติใส่แม่งคนเดียวเลยสัตว์ โอเค เดี๋ยวเราหาตัวน่ารำคาญก่อนนะครับ โอ้ย โอ้โห จับ ไม่ได้วะ ที่อ่ะ โดนกู <laughs> ฟึบ เราอาจจะต้องเข้าไอ้นี่รัวๆนะทุกคน ไอ้ตัวเนี้ยไอ้ King of Hero อ่ะ ที่อ่ะ โอ้ย <laughs> หลบไม่ทันไอ้น้อง เดี๋ยวผมจะเข้า King of Hero รัวๆดีกว่าวะทุกคนโอ้คนตั้งเยอะแต่แม่ง AFK หมดอะผมไม่ชอบเลย นี่ครับเกมแม่ง ไม่ค่อยสมดุลเท่าไหร่เรื่อง AFK อ่ะ เที่ยนี่ตาย ตาย โดนกูไม่เอาเต็มไหมแล้วทุกคน King of Hero สัตว์ที่อะไร กวนตีหนึ่ง เจอนะครับ <laughs> เจอเรา ขับเคลื่อนด้วยความแค้นโอ้จัดไป5ตัวแล้วนะครับ เราขับเคลื่อนด้วยความแค้นทุกคน เราไม่ขับเคลื่อนด้วยความ เขาเรียกว่าอะไรวะ ที่มันแบบสุขุมนุ่มลึก no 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 ที่นั่นเราไม่ทำอย่างนั้น ที่นี่เราไม่ทำอย่างนั้นที่นี่เราขับเคลื่อนด้วยความแค้น โดน ตึงเนิร์ดยางยืด ตึงเนิร์ด โอ้ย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  ที่นี่เราไม่ทำอย่างนั้น ไม่แน่ โอ้โหทุกคนนัวมากครับแต่สีแดงน้อยไปหน่อยผมไม่ชอบเลยป่ะอยากให้สีแดงเยอะกว่านี้โอ้ยขี่ความพิโล มาช่วยแล้วเพื่อน ปับปับปับ เชี่ย เชี่ย double kill ฮะ ulti เลยครับ King of Hero เท่านั้นทุกคน Only King of Hero ขับเคลื่อนด้วยความแค้น <laughs> เชี่ยไอ้สัตว์ เจอ <laughs> ขับเคลื่อนด้วยความแค้น นี่มันรสชาติแห่งความแค้นเนี่ย มันน่าจะแค้นเราน่าดูนะทุกคน เราเอาแต่มันนะ <laughs> รสชาติแห่งความแค้นนี่ครับ เฮ้ย โอ้ยโกโมโนโมโนโอเค โอ้ย ulti ทุกคน มันตีเลยครับ ซึ่ง ไม่สนใจโอ้ย อ๋อนึกว่ามัน ulti ใหญ่ไม่ใช่ ไม่สนใจอยู่แล้วอันตรง ulti อะไร ไม่ได้เก่ง ไม่ได้เก่งขึ้น ชึบ ปับโอ้ย สัตว์โกโมโนโมโนหมัดปัญญาอ่อนเล่นเป็นเหรอ เล่นเป็นเหรอ หมัดปัญญาอ่อน <laughs> หมัดปัญญาอ่อนหมัดหนึ่งไอคิว เที่ย ล็อกหลบ ตึ๊บตึ๊บ นี่นะ นี่ครับ โอ้ยโอ้ย โอ้ผมจะ คายหมัดปัญญาอ่อนสักหน่อยทุกคน โอ้ยเดี๋ยว ชิปแหละ เชื่อ โอ้ยโกคูไม่ใช่ทีมเรา ผมก็นึกว่าโกคูทีมเราเมื่อกี้ไม่ได้ป้องกันอะไรเลยครับโอ้จัดไป8แล้วทุกคน เดี๋ยวเราจะขับเคลื่อนด้วยความแค้นอีกที อีกนิดนึงน่าจะอันตีได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่แน่ โอ้ยคิรัว ใช่อย่าคิรัวอันตีกูจะไม่ได้อันตีเนี่ย โอ้โหเกียร์เท่าไหร่ไม่รู้ทุกคนแต่เราถอยก่อนครับ โอ้ยหมัดปืนยักษ์ นี่แน่ ขับเคลื่อนด้วยความแค้นเอ้ย หยุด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  เฮ้ขับเคลื่อนด้วยความแค้นไอ้น้อง ถึง King of Hero ตายไปซะ ความแค้นของพี่ไม่ให้เอง <laughs> มาโดนอันตีเราไป 3-4 รอบแล้วนะทุกคน King of Hero หมั่นไส้ล้วนๆนะครับเหตุเกิดเพราะความหมั่นไส้ประมาณนี้นะความโหดของเจ้ากรนะครับทุกคนเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูแม่ครับบ๊ายบาย โอ้ยอีก100ก็สุ่ม skin ได้แล้วแต่เมื่อไหร่จะได้ skin กรวะ